แล้วถ้าสมมติว่าสมมตินะอาจารย์ถ้าเกิดหมดเนี่ยอาจารย์เอาเท่าไหร่
โอเค อืม ไอ้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้พวกนี้พวกนี้อันนี้เก๊
อืมอะไรคะ
อันนี้ไม่แท้นะ
อันนี้เก๊อะ
ใช่
อ่า
อันนี้ไม่แท้
อยากรู้ว่าเก๊ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เนื้อมันไม่ใช่
เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม
อืม อันนี้ไม่ดี
สององค์นี้อาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ไหนครับ
นี่สององค์นี้
คู่นี้หมื่นห้าแล้วกันตัวเองนะจ๊ะโอเคจ้ะ
งั้นเดี๋ยวขอถาม
ได้ได้จ้ะโอเค
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์แล้วสี่องค์นี้ไม่โอเคใช่ไหมคะ
แพง มันแพง
แล้วถ้าสมมติว่าสมมตินะอาจารย์ถ้าเกิดหมดเนี่ยอาจารย์เอาเท่าไหร่
โอเค อืม ไอ้พวกนี้ไม่ได้พวกนี้พวกนี้พวกนี้อันนี้เก๊
อืมอะไรคะ
อันนี้ไม่แท้นะ
อันนี้เก๊อะ
ใช่
อ่า
อันนี้ไม่แท้
อยากรู้ว่าเก๊ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เนื้อมันไม่ใช่
เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม
อืม
โอเค อันนี้ถ้าถ้าถ้าให้เขียนได้ไหมคะว่าเก๊ว่าไม่แท้
ได้
คือตอน อาจารย์ตรงองค์องค์นี้ไม่เอาเหรอคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ตรงเนี้ยจริงๆหมื่นสามแต่ว่าอาจารย์ลองต่อมาดูก็ได้
อันเนี้ยอันเนี้ยคู่เนี้ยหมื่นห้าได้
อันนี้หมื่นห้า
อันนี้เอาเท่าไหร่ลองว่าดู อันนี้ไม่สวยนะ
อืม
อืม นี่ซื้อได้หลักพันนะตัวเอง
อาจารย์ตีว่าเท่าไหร่
เจ็ดพันน่าจะซื้อได้
แล้วองค์นี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ฮะ บางยี่หนเขาเอากี่ตังค์
อะไรคะ
เขาเอาเท่าไหร่
ตรงเนี้ยจริงๆติดถ้าเกิดจริงๆก็ไม่ได้คิดเพราะว่ามันเหมารวมรวมเหมารวมมาสองหมื่นแปด
ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวคิดให้ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้หมื่นห้า
ใช่ค่ะอันนี้รวมมาเป็นสองหมื่นแปด
อันนี้เจ็ดพัน สองหมื่นสอง อันนั้นสองพันได้ไหม
ไออันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยว
ใช่ ก็จะเป็น สองหมื่นสี่
ถูก สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ